60 บาทจ้า พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มจ่ายตังค์ไหมครับ
คุณป้า คุณป้าเป็นไรไหมคะ
ป้าไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกหนู
เดี๋ยวค่อยๆลุกนะคะ เป็นไรมากไหมคะ
ป้าไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกหนู
เดี๋ยวค่อยๆเดินค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยว นี่หมวกค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆนั่งนะคะคุณป้า
ขอบใจมากนะหนู
ค่ะ แล้วคุณป้าเจ็บมากไหมคะ
ป้าไม่ได้เจ็บมากหรอกหนู พอดี พ่อหนูเมื่อกี้ เขาซื้อผักป้า แล้วเขาจ่ายตังค์ให้ป้าไม่ครบ ขาดไป20 บาท
งั้น หนูขอนับดูหน่อยได้ไหมคะ คุณป้าคะ หนูนับดูแล้วก็ไม่ขาดนี่คะ คุณป้าลองนับดูใหม่นะคะ ว่ามีเท่าไหร่ครบไหม นี่ค่ะ
ป้านี้แก่แล้ว หลงหลงลืมลืมสายตาก็ไม่ได้ค่อยดี ครบค่ะ
ค่ะ แล้ว ทำไมป้าไม่กลับบ้านล่ะคะขาป้าเจ็บอยู่นะคะ
ป้ายังขายผักไม่หมดเลย รอให้ป้าขายผักหมด ป้าถึงจะกลับบ้านจ้ะหนู
งั้น เอาอย่างนี้ไหมคะ หนูขอเหมาหมดเลย ป้าจะได้กลับบ้านไง เดี๋ยวหนูไปส่ง
จริงเหรอคะ
ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
เออ หนูจ๊ะ ป้าขอแวะซื้อข้าวผัดให้ ลูกสาวป้าแป๊บนึงนะ
ได้สิคะ เดี๋ยวหนูไปส่งค่ะไป ค่อยๆเดินนะคะ
ขอบใจมากนะหนูที่มาส่งป้า
ไม่เป็นไรค่ะป้า
อ๋อ ลูกสาวป้าเอง เขาไม่ค่อยสบาย ลูกแพน แม่กลับมาแล้วลูก
แม่ แม่กลับมาแล้วเหรอ
จ้าลูก แม่ซื้อข้าวผัดที่ลูกชอบมาให้กิน
แม่ แม่กินมาหรือยัง
แม่กินแล้วลูก
แม่ แม่โกหกหนู แม่ยังไม่ได้กิน
แม่ยังไม่หิวลูก ลูกกินเถอะ วันนี้วันเกิดลูก แม่ซื้อข้าวผัดที่ลูกชอบมาให้ รีบกินตอนที่ยังร้อนๆนะลูก เดี๋ยวถ้าเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย
แม่ หนูขอโทษ หนูเป็นภาระให้แม่ เป็นเพราะหนู แม่เลยต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
ทำไมลูกพูดแบบนี้ล่ะ ลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่เลยนะ มีแม่อยู่ ลูกไม่ต้องเป็นห่วง แม่จะหาวิธีรักษาลูกให้หายดี ลูกไม่ต้องคิดมากนะลูก
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ
เถอะลูก
นี่ค่ะ ของที่คุณสั่ง
ขอบคุณค่ะ คุณป้าคะ คุณป้า
อ้าว หนูยังไม่กลับอีกเหรอคะ
คือเมื่อกี้ ฉันได้ยินคุณป้ากับลูกคุยกันนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวของคุณป้าใช่ไหมคะ นี่เป็นของเล็กๆน้อยๆจากฉัน คุณป้ารับไว้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คือวันนี้ฉันมีธุระ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
แพรลูก พี่ผู้หญิงเมื่อกี้อะเขาซื้อขนมมาฝากลูกด้วยนะ
ป้าคะ หนูได้เห็นความรักของคุณป้ากับลูกสาวที่มีให้กัน หนูซาบซึ้งและรับรู้ถึงความรักที่แม่มีต่อลูก ในถุงนี้มีเงินสดอยู่จำนวนหนึ่ง ป้าเก็บเอาไว้ใช้ แล้วในถุงนี้ยังมีนามบัตรที่ติดต่อกับหนูได้ หนูเต็มใจที่จะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของน้องให้หายดี โดยกำลังที่หนูมี ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ วันนี้อาจจะยาก วันพรุ่งนี้อาจจะแย่ แต่วันมะรืน หนูเชื่อว่าเราจะพบกับแสงสว่างนะคะ
แพรลูก พี่ผู้หญิงเมื่อกี้อ่ะเขาจะช่วยออกค่ารักษาพยาบาลของลูก จนกว่าลูกหายเป็นปกติ
จริงเหรอคะแม่ หนูดีใจที่สุดเลย
จริงลูก ลูกจะหายแล้วนะ